ทำไมคนไปจีนส่วนหนึ่งนะครับกลับมาแล้วก็ยังไม่ประสบความสำเร็จคลิปนี้โค้ชบีจะเล่าให้ฟังครับหลายคนนะครับสนใจอยากจะไปทริปจีนทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับโค้ชบีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแต่โค้ชบีอยากจะเล่าข้อเท็จจริงให้คุณฟังอย่างหนึ่งก่อนนะครับว่ามีหลายคนไปทริปจีนกลับมาแล้ว แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเป็นเพราะว่าเขาไปซื้อของแบบไม่มีความรู้ อาจจะไปด้วยตัวเองไปซื้อของไปดูสิ่งของที่ตัวเองอยากได้ คุณก็จะได้ของมากองอยู่ที่หน้าบ้าน แล้วค่อยมาหาวิธีขายเอาทีหลัง ถ้าคุณทำแบบนี้นะครับหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะครับโค้ชบีจะไม่สอนให้คุณลงทุนก่อนเลยนะครับยกเว้นเสียแต่ว่าคุณขายสิ่งนั้นอยู่แล้ว แล้วคุณจะไปหาสินค้าเพิ่มเติมต้นทุนที่ถูกกว่า คุณมีตลาดที่คุณขายอยู่แล้วอ่ะคุณทำแบบนั้นได้ไม่ว่ากัน แต่สำหรับมือใหม่แล้วกันเนอะอยากจะหาไอเดียในการทำธุรกิจอยากจะสร้างธุรกิจใหม่ของตัวเอง แล้วคุณจะไปใช้วิธีซื้อของมาก่อนเลย โดยที่ยังไม่มีความรู้เรื่องการตลาด ยังไม่รู้เลยว่าจะขายใครแล้วคุณไปลงทุนก่อนแบบนั้นห้ามทำแล้วโค้ชบีก็จะไม่สอนคุณแบบนั้นด้วย สิ่งที่โค้ชบีจะสอนคุณในทริปก็คือ คุณไปซื้อของแค่ตัวเดียวชิ้นเดียวเป็นของตัวอย่างครับให้คุณกลับมาทำการตลาดก่อนมาหาตลาดก่อนว่าไอ้สิ่งที่คุณจะเอาไปขายที่คิดว่ามันน่าจะขายได้เนี่ยมันขายได้จริงตามที่คุณคิดหรือเปล่า หลายคนชอบมโนไปเอง อันนั้นมันน่าจะขายดี เพราะเห็นคนอื่นเขาขายดีก็เลยดีใจกล้าลงทุนกล้าซื้อมโนไปเองทั้งนั้นครับคนอื่นเขาขายดี ไม่ได้แปลว่าคุณจะขายดีด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องไม่ทำแบบนี้ ตัวคุณต้องขายดีด้วยตัวคุณเองก่อน คุณถึงจะกล้าลงทุนกับสินค้า คุณถึงจะสั่งของมาได้ ใครไปทริปจีนกับโค้ชบีคุณจะตัดปัญหาเรื่องนั้นไปได้เลย เพราะโค้ชบีจะสอนให้คุณหาตลาดก่อนหาสินค้า ไปจีนไปทำอะไรไปขอ contact ร้านค้าส่ง ไปขอ contact โรงงาน ไปซื้อตัวอย่าง แล้วหลังจากนั้นเอามาทำคอนเทนต์เอามายิง ad หรือจะไม่ซื้อเลยก็ได้ เพราะคนจีนเขาขายของผ่าน WeChat ขอ WeChat เข้ามาใน WeChat เขาจะโพสต์รูปโพสต์คลิปเอารูปเอาคลิปมายิง ad test ขายมาทำคอนเทนต์ test ขายก่อนมีออเดอร์ค่อยทักไปสั่งตอนหลังโค้ชบีจะสอนคุณแบบนี้หลายคนที่เคยไปจีนมาแล้ว แล้วไม่รู้วิธีการแบบนี้กลับมาก็ยังอยู่ที่เดิม เพราะอะไรครับขายไม่เป็นทำการตลาดไม่เป็น ได้ของมาก็จริงกองอยู่หน้าบ้านขายไม่ได้ครับ นี่คือสาเหตุส่วนใหญ่เลยนะครับทำไมบางคนไปจีนกลับมาแล้ว ก็ยังต่อยอดทำธุรกิจไม่ได้ เพราะคุณยังไม่มีความรู้ฝั่งขาย เพราะฉะนั้นการไปทริปจีนกับโค้ชบีโค้ชบีเลยผนวกการสอนฝั่งขาย หรือให้ความรู้ฝั่งขายการตลาดคุณไปด้วย ใครไปทริปจีนกับโค้ชบีไม่ได้สอนคุณแค่ไปจีนไปซื้อไปดิวกับโรงงานเท่านั้น ยังจะสอนคุณขายของสอนคุณทำการตลาด สอนคุณยิง ad แถมให้คุณไปด้วย ความรู้จากฝั่งซื้อ และความรู้จากฝั่งขาย คุณถึงจะทำธุรกิจต่อยอดได้จริง ไม่ใช่ซื้ออย่างเดียว แต่ขายไม่เป็นเท่ากับศูนย์อยู่ดี ลงทุนไปติดสต็อก จมทุนจมคอ นี่คือเหตุผลว่าทำไมไปทริปจีนกับโค้ชบีแล้วคนหลายคนประสบความสำเร็จ เพราะมันมีความรู้ฝั่งขายแถมด้วย คุณเรียนรู้คุณต่อยอดคุณพัฒนา จากสิ่งที่โค้ชบีสอนนี่แหละครับ เอาไปใช้ปฏิบัติได้จริง ลงรายละเอียดในเชิงลึกจริง ต่อยอดทำธุรกิจได้จริง ถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากมีธุรกิจอยากมีไอเดียในการขายของในการทำธุรกิจใหม่ไปกับโค้ชบีคือคำตอบที่ดีที่สุดครับ ถ้าสนใจนะครับอยากเดินทางไปทริปจีนกับโค้ชบีรอบต่อไปที่โค้ชบีจะพามานะครับวันที่ 21 ถึง 24 กรกฎาคมนี้ครับ ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผม แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ ให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับ ก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผม โค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์